ห่มสไบสองชั้นนะครับสำหรับงานถวายพระพรวันนี้ เริ่มด้วยสไบอัดพลีทนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นผ้าออร์แกนดี้ มันก็จะทิ้งหวานไม่ใช่เป็นผ้าแก้วนะครับ อย่าไปหลงเรียกว่าเป็นสไบแก้ว เป็นสไบออร์แกนดี้จะหวานและสวยกว่าครูออสใช้วิธีการเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นี่ทิ้งลงมาเป็นพวงอย่างนี้ ด้วยความเป็นพีทของมันนะเราจะโชว์ตรงนี้ให้สวย และแอบเย็บตรงนี้ไว้ แล้วก็พันนะครับ อันนี้รอดใต้รักแร้เป็นหนึ่งรอบนะครับ เพราะนั้นเราต้องกะทิ้งสไบลงไปให้สวย เห็นไหม จะอยู่ทิ้งอยู่หลังน่องพอดีเลยนะครับ แล้วก็ให้ตรงนี้ตึงแนบเนื้อ เสร็จแล้วหลังจากนั้นจึงจะสะบัดจับสไบชิ้นที่สองลงมา สไบชิ้นที่สองนี้ก็ดูให้ดีนะครับ มันจะเป็นผ้าแพรพิมพ์ลายใช่ไหม อย่าผิดหน้า นี่คือหน้าตะเข็บ ถ้าหากว่าหน้าที่สวยที่หน้าโชว์เนี่ย ดอกมันจะพุ่ง มันจะจะเด่นขึ้นมากว่าเดิม ลองทาบลงตรงนี้ครับ ลูกสาวกดตรงนี้ให้แน่น ชิ้นที่สองจะไม่ลอดใต้รักแร้ครับ พาดผ่านไหล่เลย แล้วก็ทิ้งลงไป เรากัดหันหลังดู พอทิ้งไปปุ๊บ โอเคเลยครับ อยู่ระดับเดียวกัน สวยงามแล้ว เราก็มาตรงนี้ กดเอาไว้ ทำการเย็บตรงนี้ครับ นี่ เย็บสบายตรงนี้ อย่าลืมนะครับ ชิ้นที่หนึ่งลอดใต้รักแร้หนึ่งรอบ แต่ชิ้นที่สองไม่ต้องลอดใต้รักแร้ เอาตัวนี้มาห่มทับเป็นกรองนอกเลยนะครับ พอเย็บตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มได้สัดส่วนตำแหน่งแล้ว เราก็พาดตรงนี้ผ่านมา แล้วแต่งตรงนี้ให้เรียบร้อย นี่ จะเห็นได้ว่าตรงนี้คือความสวยเนี่ยซูมได้เลยลูก เห็นไหม มันจะซ้อนตรงนี้สองชั้นนะครับ นี่คือการห่มสบายที่เป็นสองชั้น โดยเน้นการโชว์ความอัดพีทของมัน ให้ผ้าที่เราสร้างซื้อขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกว่าได้โชว์ได้อวดงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เย็บกลึงตรงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ